วันแรกการรับรถนะครับอันนี้สามารถคุณแม่วิ่งอ้อมฝึกขับก่อนได้ แต่คืนแรกคือชาร์จ สิบสอง ชั่วโมง
ยังบริชามาบอก
แต่ยังไม่ได้กระตุ้นแบตนะครับคือเป็นแบตใหม่ พอลูกค้าสั่งปุ๊บเอาแบตใหม่ใส่เลยไม่ได้กระตุ้นแบตมา ครับผมไม่ได้สต็อกแบตทิ้งไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่
อันนี้ก็คือ
นี่
หลังจากคืนนี้ ชาร์จ สิบสอง ชั่วโมงก็คือตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้า
อ๋อ
ครั้งเดียว หลังจากนั้นก็คือชาร์จหกชั่วโมง เมื่อตั้งเวลาไว้ดูนาฬิกาครับหกโมง อะไรเงี้ยตั้งหกชั่วโมงไว้ ครับผม ค่อยถอดการชาร์จค่อยถอด ค่อยถอดสายชาร์จ
ก็มีมีแบตอยู่บ่
นี่แบตอยู่ครับ
ข้างในเนี่ย
นี่ครับ
อืม
วิธีชาร์จก็คือ เสียบจากไฟบ้านก่อนเป็นปลั๊กพ่วงมาก็ได้ครับ ให้เครื่องทำงานมันจะเป็นสีเขียว
อืม
แล้วไม่ก็เอาเนี้ย เปิดฝาแล้วก็เสียบเข้าไป เห็นไหมครับมันจะเห็นพอดีเลย
อืม
แล้วเครื่องจะเป็นสีแดง
จ้ะค่ะ
ครับผมแล้วก็จะมีเสียงเหมือนพัดลมทำงาน เวลาชาร์จคือห่างอ่าชาร์จในที่แห้งห้ามใกล้น้ำหรือ ประมาณนี้ แนะนำให้ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆออกตัว
ค่อยๆครับเพราะว่าเรื่องใหม่ๆคนเราจะตกใจแต่พอถ้าเริ่มชินมันก็จะเป็น
อืม
ชินไปเองใช่ครับ ค่อยๆครับผม เวลาชาร์จก็คือชาร์จในพื้นที่แห้งห้ามใกล้น้ำ ครับ เดินแบบนี้ ไปลองถนนตรงนี้ก็ได้ที่ตรงหน้าบ้าน
เอ๊ะมันคือว่าตกใจวะเนาะวัน
ครับ
ให้เรากำเบรกต้องบ่ ต้องบ่ห่างเบรกไว้
ถ้าถ้ากำเบรกมันจะตัดการทำงานครับ
เออ
สมมติอยากจะทำให้ดูนะครับถ้ากำเบรกรถผมกำเบรกนะ ถ้าเราหยุดเลย คือเราไม่ทำงานเลยคือกลัวคนตกใจ ครับเบรกพอจากคืนปุ๊บปล่อยทุกอย่างแล้วก็ถอยไป